ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ
เจ้าแม่
วันนี้นะคะมาอยู่กัน
พิมนะครับผม
ที่ศาลเจ้าแม่ทิพยดา
เจ้าแม่ พิมพยดานะครับแต่ว่า
มีวันก่อตั้งด้วยนะคะวันที่ 16 ธันวาคม 2562
หลายท่านเนาะเรียกกันว่าเจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
นี่นะคะท่านผู้ชมขี่รถผ่านมาเจอนะคะท่านผู้ชมวันนี้
เป็นครั้งแรก ทางไม่
หรือชาวบ้านเรียกว่าเจ้าแม่
ที่แห่งนี้นะครับ
กระโปรงแดงนะคะท่านผู้ชม
จากคุณพ่อเขาตะแบกนะครับทีนี้มาทางนี้หลายวันปีไม่เคยมาสักทีมากี่นานทีเนาะ
โอ้ยบางเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ขี่ผ่านมาพอดี ว่าสิไปเขาพนมรุ้งเนาะแต่ว่า
ว่าอยาก
มาตาม GPS มัน
ทาง
เพิ่นพามาทางนี้แล้วมาพอเจ้าแม่กระโปรงแดง
อำเภอปักธงชัยจังหวัด
นะคะ กดไปเบิ่งประวัติแล้วเป็นเจ้าแม่กระโปรงแดงนะคะ
ดูเนาะ มาเจอพอดีเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาขอโชคขอลาภกันให้กับท่าน
4 ปีที่แล้วชาวบ้านแห่มาขอโชคขอลาภ
นะครับผมเนาะ
มากันเต็มเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
หนึ่งไว้
วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกัน
สังเกตสถานที่ตรงนี้มีคนมาขอโชคลาภไม่ขาดสายเลย
นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
จุดธูปกันไว้เต็มเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ขอให้เจ้าแม่ดลบันดาลให้เข้า 3ตัวตรงๆนะคะ
อยากจะมาขอเพื่อแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
ที่มาขอเจ้าแม่วันนี้นะคะท่านผู้ชม
กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ
เจ้าแม่กระโปรงแดงมีแต่สุดสีแดงให้สิพาไปเบิ่งทางในเนาะ ทางในมีแต่กระโปรง
มาจะถ่ายคลิป
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมเนาะวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงมายังไงได้มาเจอสถานที่ตรงนี้
ค่ะ
ก็คือไปหาพ่อเขาตะแบกมาขากลับจะไปเที่ยวเขาพนมรุ้ง GPS พามาในทางนี้เนี่ย
อืม
GPS พามา
ค่ะ
เจอ พอขี่ผ่านปั๊บเอ๊ะ เอะใจเลยเห็นสวยมากเลยสถานที่ตรงนี้มันเป็นชุดแดงเป็นกระโปรงแดงเขาเรียกว่าเจ้าแม่กระโปรงแดงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าชื่อเพิ่นน่ะที่เพิ่นพิมพ์ไว้เจ้าแม่ทิพยดา
ที่พยดาแต่ว่าหลักๆถ้าไม่เห็นเขาว่าเจ้าแม่กระโปรงแดง
แต่ว่าไปค้นประวัติมาแล้วใน Google เพิ่นว่าชาวบ้านเอิ้นเจ้าแม่กระโปรงแดง
เป็นฉายาของเพื่อนหรือเปล่า
ว่าอัน4 ปีที่แล้วคนมาเต็มเลยพี่เนี่ย
คนมาขอเต็มเขามาบนเขามาแก้บนกันเต็มเลยแสดงว่าตรงนี้นี่มีโชคมีลาภกันเยอะ
ค่ะ และอยู่กลางป่าด้วยเนาะ
อยู่กลางป่าอยู่เขาค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเขาเนาะ
บ่
ร้อนด้วยนะครับท่านผู้ชม
มีบ้านคนเลย
ไม่มีบ้านคนนะครับไฟเข้าไม่ถึง
แต่ว่าหัน มีชาวบ้านมาจุดธูปไว้บ่เมื่อกี้นี่เพิ่งไหม้เบิดน่ะ
นี่จุดธูปเต็มไปหมดเลยมีแต่คนมาขอ878ก็มี
อ๋อ878แม่นงวดที่แล้วบ่นั่น
878ก็มีไม่รู้เขาถูกหรือเปล่าเขาเลยมาขอใหม่แล้วมั้งเนาะ
ค่ะ
แอดมินก็เลยเห็นเนี่ยแหละตั้งใจจะมาจุดทีนี้เจ๊น้องเลขธูปอันนี้เป็นยังไง
ก็ก่อนสิมาบ่ฮู้เนาะว่ามีสถานที่นี่อยู่แต่ว่าคิดว่าสิไปจุดอยู่เขาพนมรุ้งบ่ธูปนี่อยู่บ้านก็บ่มีไฟแช็ก สิไปจุดไสเนาะว่าหรือสิ ไปขอไฟแช็กบ้านไปจุดบ้านไผดีนะบัดนี้ก็เลยหยิบว่าสิใส่กระเป๋าเสื้อ
ครับ
ตกปอกลงใต้เบาะรถน่ะ
ตกเลย
ตกลงใต้เบาะรถ
เมื่อกี้แอดมินก็ว่าเอ้ยเนี่ยของพี่ก็มีธูปเหมือนกันมีธูปในกระเป๋าเหมือนกัน
บัดขี่ผ่านมาพอสถานที่นี้แล้วเนาะ
เมื่อกี้ได้หยิบเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกว่าจะเอาสองอันนี้มาจุด อันนี้เป็นของเจน้องนะตอนแรกว่าจะเอาสองอันนี้มาจุดเลือกไปเลือกมาอันนี้ตกผืนตุ๊บ
ค่ะ อืม ที่แรกเพิ่นว่าสิเอาของเพิ่นเพิ่นบ่เอาของเฮานะ
ตอนแรกว่าจะเอาสองอันนี้จุดกำลังเลือกเลยว่าจะเอาอันไหนดีวะเลือกไปเลือกมาอันนี้ตกตุ๊บเลยเอาอันนี้ดีกว่าของเจ๊น้อง
เบิ่ง จะเบิ่งรูปพญานาคหม้องธูป
เอาของเจ๊น้องนี่แหละเพราะเจ๊น้องนี่จุดธูปแม่นเหมือนกัน เนาะ
เพราะว่ามันตกหลายรอบแล้วเด้
นะครับแอดมินที่มาวันนี้เลยตั้งใจจะมาบน เงินงวดนี้ถ้าได้เงินแสน นะครับ
จะชุดสี
จะ
ซื้อชุดเนาะ
ซื้อชุดมาใส่จะซื้อชุดแล้วก็ซื้อน้ำแดงมาแก้บน
ค่ะ
ย่ากระโปรงแดง
เอาชุดงามๆเลยเนาะ
ชุดงามๆเลยเอางามๆเลย
อืม
ถ้าถูกเงินแสนงวดนี้นะถ้าออกในเลขธูปนี้หรือว่าแอดมินได้เงินแสนงวดนี้นะครับบนบานเลยสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าถูกถ้าได้เงินแสนจริงๆงวดนี้จะมาแก้บนด้วยน้ำแดงแล้วก็ชุดเสื้อผ้าที่สวยๆนั่นแหละครับผมตามนี้นี่ในนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมท่านไหนถูกมีโชคมีลาภก็ตามนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
บนบานหรือว่าอธิษฐานจิตผ่านกล้องแอดมินก็ได้นะครับ อันนี้ส่วนตัวของแอดมินนะ
อืม
ถ้าถูกในตัวถูกในนี้หรือว่าถ้าถูกตัวอื่นแต่ว่าได้เงินแสนนี่ก็จะมาเหมือนกัน
ค่ะ
เนาะ ถูก
มาสถานที่นี่ขนลุกเลยเนาะ
ครับขนลุกเลยเครื่องหินมาครั้งแรกปกติแอดมินไม่เคยมาทำอย่างนี้นะอันนี้เป็นครั้งแรกนั่นเองเนาะ
ค่ะ อืมขี่ผ่านแล้วแบบรู้สึกอยากขอ
ขี่ผ่านแล้วรู้สึกผูกพันอยากขออยากมีโชคมีลาภก็เลยมาจุดแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเดี๋ยวจุดกันเลยเนาะจุดธูปก่อน
ค่ะ จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนเนาะ
มีไฟแช็กมีธูปครบพอดี
อัน บอกกันอยู่เอ้าคือสิไม่มาจุดธูปคือสิมีไฟแช็กเนาะมีไผซื้อไฟแช็กจักคนนะ มาเบิ่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นมีไฟแช็กให้พร้อม แล้วก็เมื่อกี้นี่มีคนมาจุดธูปไว้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็หนีกลับก่อนแล้วเห็นแต่ธูปกำลังไหม้ จุดธูปบอกกล่าวขออนุญาต เจ้าแม่กระโปรงแดงนะคะขอให้มีโชคมีลาภ หลักแสนในเด้อได้ปลดหนี้ปลดสิน สุดเพิ่นไม่ได้สุดงามๆเด้
ทุกข์แห่งยากเนาะหาเช้ากินค่ำ
แต่ก่อนนี่แสดงว่าเขาถูกกันเยอะอยู่ก็เลยได้มาบนได้มาแก้บนกันเนาะ
เอาถูก <laughs> ก็บ่
บอก
เตรียมไว้ให้ก็ไปเอา
ถูกบ่ทอกัน
นะ <laughs> มองไม่เห็น อันนี้
เอาอัน
ไม่เป็นไร
ห้องน้ำเพิ่นก็มีน้ำเต็ม
ห้องน้ำก็มีน้ำ
เบิ่งประวัติมามีคลิปพร้อม4 ปีที่แล้วคนมาเต็มเลย เต็มตรงนี้เลย แต่ว่าอัน4 ปีที่แล้วเราก็บ่ทันเฮ็ด YouTube เนาะ
เฮ้ย กำ
โอ้ยเตรียมไว้ให้ก็บ่เอาเนาะเจ้าก็ได้
เนาะ
ก็บ่เอามันทอกันเนี่ยอันมีให้เลือกอยู่ทางพุ่นก็ได้
มองไม่เห็น
สถานที่เพิ่นก็กว้างดีเนาะ เพิ่น
จุดเลย จุดเลยเนาะ เลขธูปของเจ๊น้องนะครับ
หมอดไฟมันดับนะ
มันก็ดับ
ใช่ บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเราจะจุดธูปตัวเลขกันนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ
เสียบแต่ข้างนอกนี่เราได้บ่
สังเกตเนาะว่าส่วนใหญ่เขาจะมาขอเป็นเลขธูปกัน แล้วก็มี CMC ด้วยนะครับมี CMC แล้วก็เป็นเลขธูปนะครับเลขธูปนี่จุดไว้นี่ตรงนี้ประมาณ10ดอกได้มั้งเยอะมากเลยเนาะอันนี้ของแอดมินต่างหากเลย ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับของคนที่จุดไว้แต่ว่าเดี๋ยวจะเอากล้องส่องให้ดูว่ามีตัวไหนมั่งที่เขามาจุดไว้เมื่อกี้นี่เลขธูป ธูปเพิ่งไหม้หมดไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเนาะธูปยังชัดๆอยู่เลยนะครับ
ระวังล่อเลขธูปนะคะท่านผู้ชม มีแต่ผู้มาถวายลิปสติกสีแดงกระเป๋าสีแดงนะคะทุกอย่างเป็นสีแดงหมดเนาะ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่กระโปรงแดงนะคะ ขนลุกนะคะท่านผู้ชมเดินเข้ามา ขออนุญาตเด้อ ทั้งใน มีแต่ชุดแดงแล้วก็รองเท้าสีแดงนะคะ ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่ให้ลูกมาตรงๆเด้อเลขธูป3ตัวตรงๆสิได้ชุดถวายชุดสีแดงงามๆ ดูสิคะท่านผู้ชม ว่าแม่นน้อยๆชุดเด้อค่ะ เพราะว่า คนมาขอโชคขอลาภและมีโชคลาภเยอะ นี่นะคะ โอ้ขามาข้างในขนลุกนะคะ ก็อธิษฐานจิตเอานะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าแม่ด้วยลูกหลานมาได้มาลบหลู่นะคะมาขอโชคขอลาภ ชุดแดงเยอะมาก เยอะกว่า ที่เราไปขอแม่ตะเคียนอยู่ชุมแสงอีกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ได้ชุดงามๆ ก็คือเขามีโชคมีลาภ
ก็จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ได้มาแก้บนด้วยชุดแดง
ตัวเลขจะโผล่มาแล้ว
จนเป็นที่มาของคำว่า
เลข4หรือไม่ก็เป็นเลข 2
เจ้าแม่กระโปรงแดงนะคะท่านผู้ชม เจ้าแม่ชุดแดงนะคะ
เจ้าแม่กระโปรงแดงนะเป็นครั้งแรกที่แอดมินได้มาขอนะครับ บรรยากาศตอนกลางวันแสกๆ
เดี๋ยวไปรอ ลุ้นเลขธูปกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่เขาจุดไว้เนาะ878ก็มีได้งวดที่แล้วนะ
มีหลายตัวเลยนะครับที่ว่า
โอ้ย 87 ตรงๆนะคะ
มีคนจุดเอาไว้หน้าศาลเยอะมากเลยนะครับ
อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะ878เขาคือว่ามาเห็นแต่งวดที่แล้วเนาะ ท่านผู้ชมจะมีโชคไม่ลาภนำ
มีหลายตัวมากเลยอันนี้ที่จุดไว้294นะครับ88 878ก็มี
87
40ก็มี
ธูปแตกก็มี
เลขธูปแตกก็มี นั่นนะ18อะไรนะ อันนี้เป็นที่เขา
อันนี้น่าจะจุดใหม่หรือเปล่า 294
เป็นเขามาจุดไว้ก่อนหน้าเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเลขธูปเพิ่งมอดไปเมื่อกี้ นะครับ
ค่ะ ทั้ง
สังเกตนะครับว่าคนขี่ผ่านเขาจะบีบแตรใส่ตลอดเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขานับถือเนาะ
ค่ะ อัน
แสดงว่าโชคลาภนี่ มีกันเยอะมากนะครับใครมาตรงนี้ก็ได้โชคได้ลาภกันไปหลายหลายท่านเนาะ ในการแก้บน
ออกมาแล้วตัวแรก4
แม่นทางนี้คือเด็กสามเลย
ก็ เป็นสถานที่ที่
มีนะคะท่านผู้ชมเนาะ มาขอเจ้าแม่
ชุดเยอะมากเลยนะครับ
กระโปรงแดงชุดแดง
เยอะมากเลย
ชื่อเต็มๆเพิ่นเจ้าแม่ทิพยดานะคะ แล้วก็มีวันที่
เอาไว้งวดนี้ว่าถ้าได้
ก่อตั้งสถานที่แห่งนี้ด้วยน่าจะเป็นวันก่อตั้งนะคะวันแบบว่า
ชุด
เฮ็ดศาลให้เพิ่น
ถวาย
นะคะ16 ธันวาคม 2562 นะคะ
นะครับ
256 562
ตรงนี้ก็ดังเหมือนกันเนาะเพราะว่า
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
มีข้างในก็มีเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ว่าตอนนี้คือเรามาลุ้นเลขธูปกันนะคะ
นะครับ
เลขธูปที่แอดมินจุดไว้นะคะ
ยังมีกระเป๋านะ
โอ้บรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมคิดดูว่ายังมีคนเนี่ยทาลิป
มีฮอตโซลาร์เซลล์นะคะ
นะครับมีปากแดงเนี่ย มี
มาตอนกลางวันยังขนลุกขนาดนี้นะคะ
ชาวบ้าน มาทาลิปให้แม่ด้วยนะครับ
โอ้เจ้าแม่
ทาลิปปากแดงจีเลยนะครับท่านผู้ชม
ชุดนี้ ไม่ต่ำกว่า50ชุดนะคะ
ชุดเยอะมากนะครับท่านผู้ชมเนาะ ไม่ต่ำกว่า50-60 ชุดประมาณนี้นะครับเยอะข้างหลังก็มีเนาะ เนี่ยตรงนี้มีคนมาถวาย
แต่ว่าบ่มีชาวบ้านแถวนี้ผ่านไปผ่านมาเนาะมีแต่ขี่รถไกล
ส่วนใหญ่จะเป็นรถยนต์
ถ้าเจอชาวบ้านนะคะจะมาสัมภาษณ์ที่ไปที่มาของสถานที่แห่งนี้เนาะว่าเป็นหยังคือได้มาตั้งคือได้มาพ้อเจ้าแม่กระโปรงแดง
ใช่ แต่ว่ามาไม่เจอใครเลยเนาะ
นะคะ มาไม่เจอใครเพราะว่าอยู่กลางป่า
นะครับผม
อยู่กลางป่าเดียวค่ะท่านผู้ชม
ส่วนใหญ่จะเป็น ผ้าซิ่นเป็นกระโปรงเป็นชุดที่เป็นสีแดงหลักๆนะครับ
ค่ะ
เป็นสีแดงนี้เป็นสีแดงเป็นหลักนะครับ แอดมินก็เลยบนน้ำแดงกับชุดสีแดงสวยๆนะครับที่จะมาแก้บนนะครับ ถ้าเนาะก็เลยรีบส่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ตัวเลขน่าจะเป็น4นะครับตัวที่2จะเป็น4หรือเป็น1นะครับมาดูกันเนาะ ผม นะครับ รอลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับ
ค่ะท่านผู้ชม เลขธูป44นะคะแต่ว่า4ตัวที่2นี้ ธูปมันสิแตกต่างเลยนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3กันนะคะ
คือแตกไปจังสันเนาะ
หน้ากลางเลย
ไม่สิ
เหมือน 41ยังไงไม่รู้
เดี๋ยวรอบ เอา เบิ่นตอง4บ่จักนี่
41เลย
คืออยู่เด้
นะครับผมเรามาแล้วตัวสุดท้ายนะครับตัวที่3นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะอันนี้ส่วนตัวแอดมินเห็นเป็น448นะครับแล้วก็418นะครับผมตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น8นะครับก็คือว่าเลขธูปนี้ไม่สมบูรณ์ตัวสุดท้ายแต่เห็นเป็นวงกลมคล้ายๆเลข0นะครับผมแล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นวงกลมเหมือนกันเป็นวงกลม2วงติดกันนะครับแอดมินก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นเลข8นะครับผมแต่เลขอันตัวกลางตัวที่2เนี่ยคล้ายๆกับเลข1กับเลข4มากเลยเนาะ มองอีกรอบหนึ่งจะเป็นเลข4นะครับมองอีกรอบหนึ่งจะเป็นเลข1นะครับก็เลยตีเป็น นะครับ1418กับ448นะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีเลข แอดมินเจ๊น้องนี่ไปเขย่าเซียมซีเนาะนะครับได้เลขมา585นะครับเป็นแนวทางของ เจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวเลขกันเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก็แบ่งปันเนาะไปเสี่ยมเซียงซีตั้งแต่มาฮอดพุ่นล่ะค่ะได้585 คล้ายๆกันกับเลขธูปอยู่48แล้วก็เมื่อคืนก็ฝันอยู่เด้ก่อนสิมาน่ะฝันว่าอัน
585
มีผู้ใดนี่ล่ะบอกว่าให้ไปหยิบ อันเลข4ตัวไว้เพิ่นว่า
เลข4ตัว
ตัวใดล่ะเลยว่าบ่มีตัวมักก็เลยตื่นก่อนนะ
อ๋อก่อนที่จะมานี่ใช่ไหม
ก่อนที่จะมา
ก็เลยว่าจะเอาเลขธูปเนี่ยมาจุด
เลขธูปออกมาก็คือเป็นจั่งซั้นเนาะมันบ่ชัดปานใด เลขธูปก็418หรือบ่ก็448
อ๋อเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกให้ไปจับเลข4ตัวเบอร์แสนใช่ไหม เลขเงินแสนใช่ไหม
เงินแสนนะว่ะ
อ๋อเขาบอกให้ไปจับเงินแสนเลข4 ตัว
4 ตัว4ตัวตรงนะเอ้า
แต่ว่าไม่รู้จะไปจับตัวไหน
แต่เป็นผู้หญิงเด้แต่ว่าไม่รู้ว่าใครมาบอก แต่ว่าหัน ในฝันเลยว่า โอ๊ยบ่มีเลขซื้อบ่มีเลขในใจงวดนี้เลยว่ะก็เลยตื่นขึ้นมาซื่อๆนี่ มื้อเช้าก็ยังไปกดเบิ่งอันว่าสิไปเบิ่งลอตเตอรี่อยู่เด้ตัวใดล่ะเนาะก็นั่งคิดอยู่เอ้ยบ่ไปหาหยิบดอกเลยว่ะ บ่ไปหยิบลอตเตอรี่ดอกเลยว่ะ
ก็เลยจะเอาเลขธูปมาจุดแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาจุดอยู่นี่
ใช่
ของจองกันเนาะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งลอตเตอรี่
อุ้ย4ตัวส่วนตัวแอดมินคิดว่าเป็น4148 4ตัว
เนาะ
ใช่เลยเพราะว่าเลข3ตัวแต่มันเห็นเป็น4ตัวนะตอนนี้นะ
4 1 หรือไม่ก็
สามารถเห็นเป็นเลขสี่ตัวได้เลยตอนนี้
เนาะ
อืม
หรือตัวนี้บ่4148นี่บ่
เออ
เดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่กันเด้อ
เออเอานะครับเดี๋ยวพาดูแนวทางเนาะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วเลขธูปไม่ชัดเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ418 448ก็ได้นะคะแล้วก็มีเลข CMC 585เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ